สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่จะมาทำเป็ดผัดฉ่า หลังเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราจะมีเป็ดไก่กันเยอะ ฉะนั้นไม่รู้จะทำอะไรมาดูแม่ เดี๋ยวแม่จะทำให้ดู ก่อนเริ่มทำอาหารแม่จะพาไปเด็ดกะเพราในสวนกันค่ะ สวนเราใหญ่เหลือเกินนะโอ้ยกะเพราแม่เพิ่งจะโตได้ไม่เท่าไหร่โอ้ยจะเด็ดก็เสียดายวันนี้ก็ได้นะจานหนึ่งเด็ดยอดให้มันแตกนี่ได้แล้วค่ะจานหนึ่งนี่กะเพราของเราปลูกเอง ใบก็ใหญ่กำลังงามไปเราไปทำอาหารกันค่ะ มาลงมือกันเลยนะคะเดี๋ยวแม่จะแล่ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวจะหั่นเป็ดเป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะคะ ถ้าแม่ไม่ใช่นักแล่เป็ดเดี๋ยวเราจะเอาแต่ส่วนหน้าอกมาผัดดีกว่าจะได้ไม่เจอปัญหาเรื่องกระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ จะได้ทานกันแบบสบายๆ ส่วนส่วนอื่นเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันนะคะก็ได้เยอะอยู่นะ อกเป็ดใหญ่แม้แต่ถุงมืองี้แม่ไม่ชอบเลย ขออนุญาตถุงมือออกไปก่อนเดี๋ยวหั่นไปหั่นมาหั่นเอาพลาสติกลงไปด้วย ถุงมือแม่แม่ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ นี่
นี่เราหั่นชิ้นขนาดพอคำ ไม่หนาไม่บาง นี่ได้จานใหญ่นะคะเนี่ย เนื้อแดงๆ จะผัดหวานฉ่ำเลยค่ะเนี่ยเนื้อ
ตอนนี้เราก็ได้ อกเป็ดหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดทานกัน ใส่กระเทียมค่ะ ใส่มากยิ่งดีหอมนะคะ พริกขี้หนู เราจะใส่กระชายลงไปตำด้วย นะคะ แล้ว ใส่พริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ตำหยาบๆ จะอร่อยกว่า ผัดให้หอม ใส่เป็ดเลย ฉุนแม่ขออนุญาตใส่แม่ อืม ฉุนมากค่ะ มันต้องเผ็ดๆถึงจะอร่อย ใส่น้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย อันนี้แล้วแต่ตามแต่ ความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย น่าทาน ใส่พริกค่ะ ใบมะกรูด กระชาย กระชายซอย ใส่ให้หมด นี่พริกไทยอ่อนค่ะ สวยงาม จานใหญ่เลย เติมน้ำหน่อยนะคะ จะได้มีน้ำขลุกขลิก ใส่น้ำสดหน่อยค่ะ โอ้ น่าทาน สวยงามมาก
เป็นไงคะ
อืม อร่อยค่ะ ขอนิดนึง ตามชอบนะคะ รสชาติ นี่ก็ใส่ใบกะเพรา ใบกะเพราที่เราเก็บกันที่สวนเมื่อกี้ค่ะ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ แต่แม่ชอบกะเพราไม่เติมอีกหน่อย แม่ว่ากะเพรามันหอมดี พอแล้วค่ะ เสร็จ เรียบร้อย ปิดไฟ มาทานด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะคะ